สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ 1-15 เมษายน การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องดวงดาวนะคะของชาวตุลเนี่ย ในเรื่องดวงดาวของชาวตุล ดาวเจ้าเรือนราศีของชาวตุลคือดาวศุกร์นะคะ เดี๋ยวพอวันที่2เมษาเป็นต้นไปทุกอย่างจะดีขึ้นเพราะว่า ดาวศุกร์เขาหลุดออก จากการอยู่ใกล้ชิดกับดาวคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นเขาหลุดออกมาละ ได้ตำแหน่งดีด้วยเป็นมหาอุดถือว่าดีมากๆนะคะ นะคุณจะรู้สึกว่าคุณสบายใจสบายกายขึ้น นะคะ คือคิดอะไรก็ออก หัวมันไม่ตื้อไม่ตันละ ต้องบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ ในเรือนการเงินของคุณ ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยก็ยังได้ตำแหน่งที่ดีอยู่ ดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่ง ที่ดีแต่ว่าต้องบอกว่าได้เป็นมหาอุดนะแต่ว่ายังอยู่ในเรือนที่เรียกว่าเรือนอริเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังให้ระมัดระวัง นะคะในเรื่องของอารมณ์บางอย่างด้วยนะ คือในเรือนอริคือคุณจะมีกำลังวังชาในการทำงานที่เยอะมาก มีกำลังในการทำงานที่ดีแล้วก็รักความสะอาด แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องสุขภาพ นะคะแล้วก็เรื่องของการพูดการเจรจาการบุคลิกต่างๆนะคะคือเอาเป็นว่า พอดาวศุกร์เนี่ยได้เป็นมหาอุดที่ดีแล้วเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าใจเย็น ใช้บุคลิกภาพที่ดีในการพูดคุยเจรจาในการทำงาน นะคะอย่าใจร้อน นะคะเอาความแบบพลังไฟไปลงกับในเรื่องงานดีกว่ากับเรื่องคนขอให้เราใจเย็นและ ทำให้ดีที่สุดในเรื่องวุฒิภาวะแล้วมันจะดีนะคะโอเคมาดูกันในเรื่องของไพ่นะเริ่มจากในเรื่องของงานก่อนนะคะ ใบแรกนะคะคือไพ่ห้าไม้เท้าหัวกลับส้มมองว่า หลายๆอย่างมันคลี่คลายนะ ในเรื่องของความอารมณ์ร้อนของตัวคุณเองด้วยนะคะในเรื่องของการทำงานกับคนหมู่มากจะค่อนข้างลงตัวกว่าเดิม ตัวคุณเองจะไม่อยากทะเลาะเบาะแว้งกับใคร แต่ชอบที่จะแข่งขันในเรื่องของงานมากกว่า แข่งขันในเรื่องการ เรื่องฝีมือต้องบอกแบบนี้นะ เพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะมาปะทะกับคุณ คุณจะไม่ปะทะด้วยนะคะ ส้มมองว่าหลายๆอย่างคลี่คลายในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมมากๆนะคะ แล้วก็ ขึ้นไพ่ออก 9 ดาบนะคะ มันก็มีแหละ ช่วงที่เรารู้สึกว่าเราทำงานเนี่ยค่อนข้างเหนื่อย เนื่องจากว่าเราก็ต้องการที่จะไฟเพื่อให้ประสบความสำเร็จนะคะ สู้ในเรื่องผลงาน เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่าเราเหนื่อย แล้วก็ คนรอบข้างที่จะมาช่วยเหลือเราเนี่ย หรือตามเราทันน่ะ นะคะ support เราทันมันค่อนข้างน้อย คือบางทีบริวารหรือคนรอบข้างอาจจะ support เรา ได้ไม่รวดเร็วเท่ากับที่ใจเราต้องการ มันก็เลย ทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนเราโดดเดี่ยว ต้องสู้คนเดียว แต่จริงๆก็คือ ก็แค่เขาไม่ทันใจเราอะ ถ้าอยากให้เขาทันใจเราก็อาจจะต้องรอพวกเขานิดหนึ่งเนี่ย Justice เนี่ย คือ perfectionist นะ คือแบบทุกอย่างต้องเป๊ะ ทุกอย่างต้องไว ทุกอย่างต้องเร็ว นะ รอทีมหน่อยก็ได้ รอทีมนิดนึง นะคะ แล้วมันจะดีนะ เพราะว่าขึ้นไพ่ในเรื่องของแบบอารมณ์ค่อนข้างไว นะคะ เนี่ย เด็กถือดาบเนี่ย เห็นไหม รับฟังคนรอบข้างนิดนึงแล้วจะดีมาก คุณอาจจะมีอารมณ์ดื้อๆได้นะ ในช่วงประมาณ 8-9-10 เนี่ย อาจจะมีอารมณ์ดื้อๆนะ การที่คุณดื้อเนี่ย ต้องบอกเลยว่า ส้มมองว่า มันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นตามมาทีหลังได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครเตือนคุณโดยเฉพาะในเรื่องเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวกับกฎหมายในการทำงานเนี่ย มันมีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย เอกสารต่างๆ กฎหมายเกี่ยวกับการทำงาน ถ้ามีคนเตือนคุณ ว่าเอ้ยอย่ารีบนะ ใจเย็นๆนะ เรื่องนี้ถ้าจะทำเนี่ยพักไว้ก่อนไหม นะคะ ถ้าคุณไม่ดื้อแล้วรับฟังนะ คุณจะไม่พลาดเลย ส้มว่าหลายคนก็หดลงไปอะ พูดหมายความว่า พอเวลามีคนเตือนแล้ว ก็ดื้อใส่แหละ แต่สุดท้ายทำตามนะ ส้มมองว่าสุดท้ายคุณทำตาม นะคะ สำหรับในเรื่องงานนะ ในเรื่องงานเนี่ย ชาวตุลหลายคนเนี่ยอาจจะแบบ อยากจะทำหรืออยากจะพูดอะไรที่ใจเราต้องการเนี่ย แต่มันไม่โอเคแล้วมีคนเตือนคุณ ส้มก็มองว่าคุณน่าจะแบบ ไม่ทำ ไม่ทำ นะคะในช่วงกลางเดือนเลยนะคะส้มมองว่าหลายคนจะมีในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่งานใหม่เกิดขึ้นเพราะไอเดียในการทำงานดีมากนะคะขึ้นไพ่7ถ้วยไอเดียจะมาแล้วนะในเรื่องการทำงานต่างๆหลังจากที่ได้รับฟัง ความคิดเห็นของผู้คนรอบข้างใจเย็นขึ้น นะคะทุกอย่างเลยมันจะมีเข้ามาแต่เรื่องดีๆในเรื่องงานนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของข้าราชการนะคะทนายความนะคะหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับอาหารและน้ำต่างๆนะคะศิลปะนะคะหรือความสวยความงามเนี่ยดีมากๆนะคะไอเดียพุ่งกระฉูดเลย นะคะอยากจะทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นส้มมองว่าในช่วงกลางเดือน จะมีไอเดียต่างๆที่ผุดขึ้นมาแล้วทำให้ทุกอย่างมันก้าวหน้ายิ่งขึ้นในเรื่องการงาน นะคะ จะได้มีการทำโปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแหละนะ ในสิ่งที่คุณรอคอยอ่ะ บางคนอาจจะรอคอยในเรื่องงานใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์นะคะว่า ต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องรอคอยงานใหม่เนี่ยอาจจะรอนิดนึงแต่จะมานะการรอคอยเนี่ยคุ้มค่านะคะ ในเรื่องเงินกันบ้าง ในเรื่องเงินของชาวตุลนะคะ ใช้จ่ายกับคนในครอบครัวทั้งนั้นเลย และบางคนเป็นหัวเรือใหญ่ในการ ดูแลคนในครอบครัวด้วยนะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือ ส้มมองว่าเงินที่จะใช้จ่ายกับคนในครอบครัวเนี่ย โดยรวมเนี่ย มันไม่ได้ทำให้คุณแย่ แต่สิ่งที่ทำให้คุณแย่ก็คือคนในครอบครัวบางคนมากกว่าที่โกงคุณแล้วเอาเปรียบคุณเล่าโกงคุณแล้วโกงคุณเล่า แล้วคุณก็ยังให้ใจเขาอยู่ ให้เงินเขาอยู่ support เขาอยู่แบบนี้ค่ะ ส้มมองว่า มันเหมือนกับมีคนเตือนคุณแล้วอะแต่คุณอาจจะไม่ค่อยรับฟังในเรื่องเงินเนี่ย มันทำให้คุณ ติดขัดในเรื่องเงินได้นะคะ เพราะเหมือนคุณน่ะชอบฟังคนปากหวานแต่ไม่จริงใจกับคุณอยู่เรื่อยๆมันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้คุณน่ะ ความสภาวะทางการเงินที่มันเสถียรนะมันลดลงเรื่อยๆเลย นะคะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะ แล้วก็ใครที่เข้ามาปากหวานว่าลงทุนกับเขาแล้วจะได้เงินมากมายให้ระวังความโลภของเราไว้ด้วยนะคะ ให้ระวังความโลภเราไว้ด้วยเราเปลี่ยนใครไม่ได้หรอก ต้องบอกแบบนี้นะ โอเคหลายคนอาจจะมีการได้จัดการทางกฎหมายในเรื่องเงินกันบ้างล่ะ นะคะต้องบอกแบบนี้นะก็มีเกณฑ์ว่า คุณค่อนข้างที่จะโอเคน่าจะชนะต้องบอกแบบนี้นะคะถ้าเป็นในเรื่องเงิน เนาะ นะคะถ้าเป็นเงินจำนวนมากอะไรประมาณนี้เนาะก็มีเกณฑ์นะคะแต่ว่าอย่าไปเสียรู้อีกนะ เงินก็จะหมดเอาได้นะคะเพราะว่ามันจะมีเข้ามาเรื่อยๆเลยคนที่จะเอาเปรียบเราในเรื่องเงินเนี่ยนะคะ โอเคค่ะ ในเรื่องของรายรับที่จะได้เข้ามาเนี่ยส้มมองว่ายังดีอยู่ นะคะยังดีอยู่เลยแล้วก็ ไอเดียของคุณเนี่ย จะทำให้คุณได้ในเรื่องของเงินใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ขึ้นไพ่ The Tower ให้ระวังความร้อนฟืนไฟการทำอะไรที่รวดเร็วเกินไป ระวังอุปกรณ์ในการทำงานระวังการขับรถขับราไว้ด้วย นะคะ ชาวตุลต้องระวังการขับรถขับรานะ วิธีการแก้เคล็ดก็คือมีสติและใจเย็นสำคัญที่สุด นะคะทำบุญบริจาคเงินลงศพก็ได้นะ ถ้าสุขภาพร่างกายล้วนๆส้มมองว่าค่อนข้างแข็งแรงนะเอาจริงๆนะคะระวังเข่าขาสิ่งที่ต้องระวังคือโรคใหม่โรคระบาดอะไรแบบนี้มากกว่า กรดไหลย้อนท้องร่วงแบบนี้นะคะ The Devil หัวกลับ ความดันสูงนะความเครียดนะคะถ้าใครเป็นพวกริดสีดวง โรคเลือดโรคระบบสืบพันธุ์อยู่แล้วจะดีขึ้นนะคะ จะแข็งแรงขึ้นดีขึ้นนะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้เป็นเนี่ยต้องระวังที่มันอาจจะมีคืบคลานเข้ามานะ โชคลาภนะคะมาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหมดเลย มาจากคนรักคู่ครองคุณพ่อคุณแม่เลขที่บ้านนะคะ มาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูผู้หญิงที่ทำงานเยอะทำงานหนักนะที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เลขนำโชคนะคะได้721นะคะ เลขนำโชคได้721นะคะ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้าเห็นอะไรเพิ่มเติมค่ะ อยากจะย้ำหรืออยากจะเตือนในเรื่องอะไรที่เป็นในเชิงบวกนะคะเป็น guideline ที่ดีให้กับชาวตุลในช่วงครึ่งแรกของเมษานะคะ New Beginnings นะคะเนี่ย มีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอน นะคะ ในเรื่องของการปรับตำแหน่งใหม่จะโดดเด่นมากๆนะคะโดยเฉพาะคนทำงานประจำนะในเรื่องการปรับตำแหน่งนะต้องบอกแบบนี้ นะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะมีในเรื่องของธุรกิจใหม่โปรเจกต์ใหม่อันนี้โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจอยู่ นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีไอเดียใหม่ๆปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะมีการทำอะไรใหม่ๆในเรื่องของการทำงานแล้วก็มันก็ทำให้มีรายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งดีๆแบบนี้นะคะก็ให้คุณโอบกอดเรื่องราวดีๆแบบนี้เอาไว้นะคะมันเป็นอะไรใหม่ๆที่ดีกับคุณ Light of Hope นะ แสงสว่างคือความศรัทธา นะคะแสงสว่างความศรัทธาคือคุณต้องมีพลังใจ มีพลังแห่งความศรัทธาก็คือเป็นพลังงานดีๆสดใสให้กับตัวเองนะ Patience เป็นช่วงเวลาแห่งความอดทนช่วงเวลาดีๆ ปังๆ ช่วงก่อนหน้านี้มีมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นตลอดหรือลงตลอด ช่วงเวลานี้เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่มันมีการทดสอบชาวตุล นะคะนะมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องประหยัดเงินต้องคอยระวังไม่ประมาทกับชีวิตนะคะแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองให้มากๆเพราะว่า เดี๋ยวมันก็จะพ้นช่วงนี้แล้วก็ไปเจอช่วงที่ดีๆอีก นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องอดทนแล้วก็ให้กำลังใจกับตัวเอง นะคะว่า ให้เรามีความหวังดีๆกับตัวเองแต่อย่าไปคาดหวัง เกินกำลังตัวเองไม่งั้นมันจะทุกข์ ให้มีความหวังดีๆให้ตัวเองอยู่เสมอว่าสักวันมันก็ต้องดีเพราะฉะนั้นขอให้เราทำอะไรที่มันดีอยู่แล้ว ทำต่อไปอย่าได้ท้อ นะคะเดี๋ยวเวลาทองของเรามันก็จะมาอีกแน่นอนนะคะ ขอบคุณชาวตุลนะคะ ขอให้ชาวตุลมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ